แดงงามเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้พี่น้องส้มเบิ่งคักๆก่อนโอ้ยคือแดงงามแท้บ้าน พูน
สีสมพี่น้องสามดอก อีกแล้วพี่น้องดอกนึง ดอกงามอยู่เนาะ แกงแสบแกงหวานด้วยพี่น้อง สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีในวันที่ สิบเอ็ดเนาะจ้ะ สิงหาคมหกหกพี่น้องสวัสดีทุกๆคนนะพี่น้อง เขาป่าคือเก่าจ้ะ หมู่บ้านเฮาบ่ได้หาเห็ดเนาะจ้ะเฮาไปเก็บบักแตงมื้อนี้เฮามาเขาป่าหาเห็ด มาลุ้นมาส้มเบิ่งพี่น้องเฮาสิได้เห็ดหยังสิมีเห็ดหยังออกแน่เนาะจ้ะเนาะฝนก็บ่ตกมาสองสามมื้อแล้วพี่น้องดินก็เริ่มแห้งเนาะจ้ะเนาะ เฮามาหาหุ่มกอมาเห็นเห็ดกอดอกหนึงจ้ะ แวะเบิ่งหุ่มกอเนาะจ้ะเห็น เห็นดอกหนึงจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งก็ไม่ยังกินแน่นะเนาะ แต่ว่าก็ยังแข็งดีอยู่
ใส่ได้อยู่
มีดอกเดียวนี่บ่อีกแล้วพี่น้องดอกหนึง ดอกงามอยู่เนาะ แกงแสบแกงหวานด้วยพี่น้อง ดอกงาม เอาพออีกแล้วพี่น้อง ดอกที่สาม ดอกงามอยู่
มันท้องนี่เนาะ งามงามงาม
เพิ่งเลือดข้าวไหลจ้ะ แม่กินขาพี่น้อง มันใส่ได้ด้วยจ้ะ หกสีสมจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง หกข้าวจ้ะ หมดขันหายเลยพี่น้อง ขอหมดก่อน หมดลายแห้ง พี่น้อง หกข้าวอีกเลยจ้ะ แม่งก็กินได้บานพี่น้อง ห้ามบ่เอาเนาะจ้ะถุงเถา เปื่อย เอาแต่ดอกมันจ้ะ นี่กอแดงจ้ะพี่น้อง ดอกน้าดอกใหญ่ดีแห้ง ดอกงาม หกสีแดงจ้ะพี่น้อง สองจุ่ม แต่ก็แกงมาเนาะพี่น้องเอ้ย ย่างโดนเลยได้นี่บ่ทันกำลังเลยมาพอนี่ อีกดอกหนึงอีกแล้วพี่น้อง หมูแดงจ้ะ ดินก็เริ่มแห้งแล้วเนาะ พี่น้องหมดแดงมัน แดงมาจ่อ สามดอก
หมูแดงเหี่ยวใส่ปะ
เรียงเงียวใส่จีจังหวะมันมันลวก พ่ออยู่บ่พ่อใหญ่คอน จักดอก ยังคือนางยัง
สาม
ยังคือนางนางเฮ็ดเจ้าคอเนี่ยนะ
ขาเมื่อย
โอ้
เมื่อยเมื่อย
สามดอกโอ้ยมันบานถิ่มเนาะ
เห็นบานสองดอก
เมื่อวานบ่ได้มาหาเห็ดพี่น้อง มันบานอันเห็ด ทางเห็ดสักเหล่าพี่ สองดอกสามดอกบ่
ดอกที่สามกำลังโผล่
สามดอกพี่น้อง
โผล่
สีสมพี่น้องสามดอก เล่มเนี้ยมันแห้งห้างแห้งเนาะ มันนี้แห้งบ่ค่อยมี อยู่ในปีกดินก็มีตัวนี้
ไข่อยู่ในดินเนาะ
ไข่ในดินพี่น้อง โอ้ย เอาได้อยู่บ่เนี่ย มีสามดอก
มันออกหลอดอยู่
ดอกเดียวจ้ะพี่น้องอุ้ยดอกนี่ มีดอกเดียวจ้ะ ดอกงามแฮง
สามดอก
จักดอกพี่น้อง
สาม
สามดอกพี่น้องยังหลงเหลืออยู่เด้อ
โอ้ยไม่แต่ขี้ดิน เบิ่งมันออกมาแต่เลิกๆ
ดอกงามอยู่เนาะ สามดอก ออกเลยแฮง ดันขี้ดินขึ้นมาทีละ ดอกเห็ดจังมันมีขี้ดิน
ดอกเห็ดไม่แต่ขี้ดิน
เพราะว่าไข่มันอยู่ทั้งทั้งใต้ดิน ดอกนี้ยังไม่ได้ขี้ดิน
ดอกแห้งอยู่เลิกแห้ง
แล้วมันกินเห็ดปวกบ่ สีสมจ้ะ โอ้แดงจ้ะ เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเบิดซ้ำละบานเฮ็ดก็ได้ สองจูมจ้ะ ดอกหมกเหลือง ดอกนี้เอาอยู่บ่ ตอนนั้นดอกบาน เปื่อยแล้วพี่น้อง
บรรยากาศ เมื่อวันที่สิบเอ็ดพี่น้อง แดดแจ่มเลย เห็นบ่พี่น้อง ได้ก่อนอยู่ลุม
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เพิ่นเอิ้นเพิ่นพ่อเฮ็ดล่ะคือ
บาน
มันบานเพิ่นว่า
บานสิบัก บานสิบักหลายหนึ่ง
เพิ่นสิว่าบานเนาะบาน
บานก็เก็บเอาแล้วมันแข็งดีอยู่
ไปไปไปรุ่นไปส้มเบิ่งพี่น้อง บ่มีจูมเลยบ่
นี่อยู่จุ่ม
บ่ว่าแต่บานเบิดติ
จุ่มสิบกว่าดอกนี่ละ
เออเพิ่นยังจงไว้ให้อยู่ซั่นน่ะ
บ้านก็สิบกว่าดอก
ไปไปไปรุ่นไปส้มน้ำกันพี่น้อง อุ้ยเนาะ
ดอกงามๆแดงยังคืนอยู่
เห็นบ่พี่น้องเป็นแดงๆอยู่
ไอ้ก่อนหวานเด้อมื้อุ้นี้
อ ย
มึงติล่ะ
เมืองเมืองดอกบานดอกบานก็งามตัวนี้
อุ้ยน่ะให้มันจุ่มเนี่ยมันสิงามคักนี่
เปิดออกก่อน
ให้มันจุ่มนี่พี่น้องเอ้ย
ไป
เนาะมันปูจุ่มงามคักเลยนี่
ว่าแม่นดอกไม้ พูดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อนเอา
มึงติล่ะ บ้านก็งามอยู่ยังแข็งดีอยู่
พูดจุ่มทั้งลุมพูดพี่น้องเป็นจุ่มเป็นจุ่ม
พุ่นเป็นแดงๆอยู่ แดงงามแฮง
งามงามงาม
เอาเก็บเอาดอกบานก่อนเนาะ
สวยงามเอาดอกบานก่อน เก็บเลยโอ้ยพูดนะ โอ้ยแสบคือกันเด้อ พูด
อู้ยให้มันจุ่มจะมันสีงามค่ะพี่น้อง
อามาเมื่อวานพ่อดีเนาะ
แม่น
พอดีได้จุ่ม
เมื่อวานเฮาหันบ่ได้มา
แต่ว่าซุ่มนี่ได้จุ่มซุ่มนั้นสิได้ไข่มาจักคือ
อู้ยเป็นสันอยู่พุ่นน่ะ เดี๋ยวแน่ล่ะ พุ่นอู้ย
ค่อยเออเออค่อยหักเอา
เดี๋ยวเอาไว้ใส่กระต่ายก่อนจังสิหัก จ้างไว้ก่อน
มารุ่นมาส้มน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
อู้ยยังก็เป็นสันค่ะเป็นอู้พี่น้องสิล่ะ
โอ้ยจูมนี่มันสิสวยงามครับเนาะ
อืมจะเป็นสีงามค่ะเป็นจูมนี่ อู้ย สิได้สิเด้
อ่ะ
พุ่นน่ะ
จงให้ยีดอกตัวบานก็ได้
กินได้อีดอกปีปนเนาะ
ไปปน
ปนกระเสียด้วยพี่น้อง
ปิ้ง
ปิ้ง
เห็นเห็นเขาปิ้ง โอ้ยหอม เป็นตาแสบ นะเอา หมดแล้วก็ตามไปเรื่อยๆบัดนี้ไปรุ่นดอกจุ้มบาน เอา นั่นจุ้มก็มีคือกันล่ะ พูนครับผม
มีสองดอก
กำลังโผล่ออกจากดินสองดอกพุ่นนะ
แม่น
เดี๋ยวเห็นเป็นดอกเดียวนี่
สองฮะ
โอ้คืออยู่เลิกพี่น้อง
นี่ลูกแห้ง
พูน แก้วเบิ้ง ไปไปเรื่อยๆลูก เอ้ยบาน
แดงงามเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้พี่น้องส้มเบิ่งคักๆก่อนโอ้ยคือแดงงามแท้บาน พูน
ว่ามันสิบ่ได้ เก็บเห็ด ก็ได้เก็บ
สวยงามเลย แมงมุมด้วยนะแมงมุมหน่อยระวังด้วย
สี่ดอก แค่ยืมจงเลยหาอยู่เนาะ
จงมาให้อยู่
ยังมีจูมอยู่ อันบ้านเบิดดิสิได้สิได้แฮง ดินก็แข็งแข็งเลยพี่น้อง ฝนบ่ตกก็ดินเริ่มแข็งแล้ว เบิดบาน
เรื่องกระตา ส้มมันกระตา สิเต็มแล้วพี่น้อง
บ่มันเต็มทั้งดอกบานมันนี่มันนี่หักอยู่
เอาเอาตั้งฮัก
นี่นะพี่น้อง ที่จูมจ้ะ ดินแห้งๆเนาะ เป็นแดงขาลายจ้ะ ออกในโพด เป็นเลือดขาลายจ้ะ ดอกนึงจ้ะ เป็นเลือดขาลายจ้ะ ผึ่งขาวจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ จีหน่อยก็มีได้พี่น้อง หอกเหลืองพี่น้อง อ๋ออยู่ข้างทาง เก็บดอกหนึ่งหันนี่เลี้ยวมาเห็นอีกล่ะ อยู่ไกลๆกันล่ะ โงกเหลืองจ้ะ ตัวนี้ดอกงามดู มันหันดอกมันแห้ง เห็ดละโงกเหลืองสองดอกพี่น้อง โอ้เห็ดละโงกเหลืองสองดอก จุ่ม เออมีสองดอกอีดี สามดอก สามดอกนิดหน่อย พี่น้อง ใหญ่ก่อนว่ามันเฮ็ดละโงกเลยเดียวไป เห็นบ่พี่น้องอยู่ เขี่ยมพ่นปวก ละโงกแดง เอาอีกก่อน จักดอกดอกหนึ่ง ดอกเดียวก็ยังดีพี่น้องเลย ส่วงที่เล่มเลยเนาะจ้ะ ละโงกแดงดอกหนึ่ง ดอกงามอยู่พี่น้อง นะ ดอกเดียวก็งามอยู่ สิบ่พอได้แกงบ่ นี่พี่น้องนะ ออกอยู่ตึพ่นผวก ดอกเดียว ดอกงามอยู่พี่น้อง เลือดขาลายจ้ะ เป็นเลือดขาลายจ้ะพี่น้อง นี่ดอกงามไม่เลย
ลูกเสือมันเลยขาวๆ
มันพ้นต้มใส่มันสิเกิดอยู่ในเสือมันสิ ขาวๆอยู่ อู้จูงงามอยู่ ดินมันแห้งเริ่มแห้งแล้วพี่น้องดิน บอกดอกเดียวจ้ะ
ยอดได้ยอดหมานพี่น้อง สำหรับมื้อนี้วันที่สิบเอ็ดนี่ ได้เกือบเต็มตาอยู่พี่น้อง พูน
ดอกบานก็มีแน่เนาะอยู่ข้างใต้เนาะ
แมน
ดอกบานก็มีพี่น้องวันนี้ก็ มีดอกจุ่มแน่ เฮ็ดกอแน่เนาะจ้ะเฮ็ดผึ่งเลือดขาลาย
ฝ่ากระห้องพ่อฝ่าเนาะ
เฮ็ดกะเริ่มหายากเริ่มเริ่มสิไหวเบิดแล้วพี่น้อง บ่ค่อยมีเนาะจ้ะหายากแน่ ก็ก็รอฝนละบานพี่น้อง ดินก็เริ่มแห้งแล้วฝนบ่ตกมาสักสองสามมื้อละดินก็แห้งเนาะดินภูมันแห้งไว ก็รอฝนละพี่น้องยังสิได้ เฮ็ดยังสิออกอีก เอาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้ามาลุ้นกันต่อจ้ะว่าเฮาสิไปเฮ็ดหยังทำหยังเนาะจ้ะเนาะ หากินแนวใดแน่เอาสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ